裏切りの夕焼け、厄介に絡みつく汗を切り裂くようにしてマシンは叫ぶ歌うように。
นะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คลิปพิเศษนะครับในเกม Minecraft นะฮะ ซึ่ง เอ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนขอมา ซึ่ง mod อย่างผมเนี่ยลงยังไงใช่ไหมนี่ mod HBK Heartbreaker นะฮะ ปึ๊บเข้าไปก็จะมีสามตัวให้เลือกปึ๊บ สามตัวไม่ใช่สามตัวให้เลือกสามตัวออกมา ดึงออกมาเลยแตกไฟล์ออกมาปรี๊ดออกมาปึ๊บ อืม ก็จะเห็น ท่านผู้ชมคงรู้อยู่เหมือนเดิมนะคลิกขวาตรงนี้ปึ๊บนี่ฮะ อธิบายเร็วเกินไปนะฮะ หรืออาจจะช้าเกินไปก็ได้ อ่าใหม่คลิกขวาอันนี้ปึ๊บนี่ขึ้นมาละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่เกี่ยวเอาไปเลย ลืมลืมลบลืมลบอ่ะพอเข้ามาได้มันจะไม่มีเยอะขนาดนี้นะฮะเพราะเมื่อกี้ผม ผมใช้คาถาเวทมนต์ไป เข้ามาที่บินนะฮะ ก็ก็คงรู้เออเออ ก็คงรู้ดีกันอยู่นะฮะ Minecraft ตรงนี้นะฮะลบทิ้งไปเลย ลบทิ้งเลย อย่าให้มันได้อยู่ Copy มาปึ๊บ Copy อ่า วาง โอ้แค่นี้ฮะ นี่กลับมาก่อน แล้วเราก็มาเปิด Minecraft ดูอีกหนึ่งรอบว่าจะได้หรือเปล่า Login เย้ นี่ฮะ รอมันโหลดปื๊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 ด ฮะ ฮะ เราทำได้หรือเปล่าเลย ก็ได้เดี๋ยวมันก็จะมีบอกเองนะ ปึ๊ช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  อ่ะ ได้แล้วนะฮะ ได้แล้วก็จะมีแบบนี้ขึ้นนะฮะ แล้วก็จะมีมอดตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ปลิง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 นี่นะเยอะเลย นี่ แค่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ก็กดออกเกมไป ผมเริ่มใหม่ ต่อไปก็จะมา mods ตรงนี้ฮะ copy นะครับ ไป copy ต้องมาดูต้องให้เห็นภาพครับ เข้าไป มาที่ โฟลเดอร์ที่เก็บ Minecraft ครับ เปิดจอขยายเข้ามา ก็จะเห็นว่า จะมีโฟลเดอร์เขียนว่า mod อยู่ตรงนี้ฮะ ปึ๊บนี่เข้าไปเลย เมื่อกี้ผมลืมลบนะฮะ ผมลบไปแล้ว แล้วก็ลง ไอ้ปลั๊กเอ้ย ไม่ใช่ plugin ลง mod เมื่อกี้มันก็จะมีเพิ่มมาให้มัน แล้วก็กด Ctrl V นะฮะนั่นคือการวางเองปื๊ดก็จะเสร็จ แค่นี้ฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ แต่ก็ ยังไม่เสร็จนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเข้าต้องเข้าให้ดูเลย ต้องให้เห็นภาพ ให้เห็นเวลาด้วย สามนาทีละ ขยายจอแป๊บนึง เพื่อได้โยกให้มันได้อรรถรสในการเล่นนะฮะ ปัง ก็ปังมา เดี๋ยวปอดอุ้ยอะจะเออ ขึ้นอีกหน่อยดิ เวลา นี่อ่ะ เห็นไม้ด้วยฮะ ขึ้นจุดตืด นี่คือ ตะโกนใส่นะฮะ แล้วถ้ากระซิบใส่นะเป็นแบบนี้ ได้ยินไหมครับ เสียงดังไหมครับ เบาใช่ไหมครับ อ่านะฮะ อืม จากมอดที่มีหกก็จะเป็นสิบเจ็ดแล้วนะครับ ครับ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  ต่อไป เราก็จะเข้ามาดูในตัวเกมแล้วฮะ caster นี่ฮะ เป็นผมเล่นในโหมด single player นะฮะ ที่ใช้ cast ปึ๊กปึ๊กเข้าไปเลย ปึ๊กเข้าไปเลย เกมได้อย่างนี้สิลูกพ่อ เชื่ออะอาจจะเออ เอออะจะ อ๋อผมรู้ละ หายเลย เดี๋ยวผมต้องกู้สถานการณ์คืนนะฮะ แต่ก็อย่างที่รู้นะฮะว่ามีมอดเพิ่มมาแล้วนะฮะ เป็นตัวของผมนะครับ ต่อไป เป็น เป็น Texture Pack นะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะ เป็น Texture Pack เหมือนของ Xcode นะฮะ ซึ่งผมได้เอามาใช้คือ ตัวนี้นะฮะ Max Pack นะฮะ แปด นะครับ อืม อันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ อืม read อืม นี่ก็เป็นวิธีลง มอด ที่ผมใช้อยู่นะฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ใช้เวลาลง ห้านาทีนะฮะ แต่ถ้าคนเซียนแบบทำแบบจริงๆปั๊บแป๊บเดียวเสร็จเลยนะฮะ ไม่ยากนะ มันไม่ยากนะฮะ ก็ ต้องขอฝาก Subscribe ไปด้วยนะฮะ ก่อนปิดท้ายเนี่ยต้องขอฝาก Subscribe ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ ก็ อ่าไม่ใช่อ่ะ ก็ อ่า สามสิบสอง Subscribe แล้วนะฮะ ก็เยอะพอสมควรแล้วนะ และตรงนี้ผมก็ได้อัปโหลด อัปโหลด เอ่อ อัปโหลด mod ไว้ให้แล้วนะฮะ แต่ลิงก์ยังไม่บอกนะ เปิดปิดไปก่อนนะ ลิงก์ยังไม่บอกนะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปนะฮะ ใต้ description ตรงช่องคำอธิเอ้ย ตรงช่องอธิบายคลิปนะฮะ description description yeah อืมบ๊ายบายนะฮะ ไว้เจอกัน part หน้า คลิปพิเศษนะจับไว้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะฮะ ส่วนในคลิปพิเศษที่ว่าจะไปบินไปดูเอ่อไอไอหอเอฟเฟลนะ ไว้ทีหลังนะยังยังไม่มีเวลาทำดูฮะห้าทุ่มสิบเก้าแล้วนะฮะ อ่า ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ goodbye อ่า good night นะฮะต้องพูดว่า good night บ๊ายบาย sleeping กันเถอะนะครับ เย่.